แม่เฮ็ดหยังจ้า
เรียกหมวกไปพี่เจี๊ยบ
เอาหมวกจังไดมันนี่มันต้องกระเป๋าที่แม่นี่
โอ้อันนั้นกระเป๋าแต่อันนี้หมวกนี่เด้
อ๋อเอามาจะใส่ละนี่
คุณเอามาตั้งข้าง
โอ้ยป้าตัว
เรียก สิให้พี่เจี๊ยบตอนไปล่ำนะตอนตอนยางน้ำ
ที่
เดินน้ำหยางมันแดดเดี๋ยวนี้อากาศมันร้อน
โอ้มันแดด อากาศมันร้อน
เพิ่นเลยว่าแม่ซื้อหมวกมาให้หนูเนี่ยเด้อ
อืมหมวกให้พี่เจี๊ยบอ้าวนี่แหละว่าอันนี้มันคืออยู่ที่แม่นี่
แม่
คือพี่เจี๊ยบสิหมวกไปนี่
เออคือ อันนี้บ่คือติ
อืม อ่าแม่เอาแม่แม่มาซื้อหมวกสิเดี๋ยวนี้หรือมาซื้อหยัง
มาซื้อหลายแนวมาเห็นหมวกก็เลยเอาหมวกมาซื้อถุงไปเล็กน้อยไหม
ตี โอ้ซื้อถุงหยังแม่
ถุงจุดจะถุงใส่ชุดเขาแหม่
ถุงตัวจ้าเอามันเป็นจังไดเนาะบัดนี้ถุงตัวจ้า
แม่สามารถชี้ไม้มาเพิ่ม
เอาถุงลายแหม
ถุงลาย
ฮะ
ถุงลาย
ถุงลายตีย่า
เออเลยเอิ้นถุงจัวจะ
แต่ละถุงจุดจะ
อันเป็นหยังคือสิได้มาซื้ออีกแม่
เอาเด็กหน่อยมาเสริมหลาย
โอ้
ก็ได้ซื้อไปอีกสามสิบใบ
โอ้
เด็กเพิ่มอีกสามสิบคนก็ต้องซื้อสามสิบใบ
โห เด็กเด็กหน่อยมาสมัครงานใหม่นี่
ศาสตร์กับสามสิบผืน
ป้าโถ ศาสตร์จะสามสิบ
หมอนกับสามสิบ
หมอนจะสามสิบ
ถุงกับสามสิบ
ถุงจะสามสิบ
พัดลมกับสามสิบ
พัดลมก็สามสิบ
เคียงสำอางสามสิบชุด
เครื่องสำอีอ่างอีกก็สามสิบชุด
รองเท้าสามสิบคู่
รองเท้าอีกสามสิบคู่
แมน
ป้า โถแม่ซื้อให้คักๆแน่ๆเลยเนาะปีใดกับปีนั้นแต่ยินแต่ว่าแม่ซื้อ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 
ซื้อให้ ก็ซื้อให้เขาจังห
ว่าแหละจะมาสะอ่อนให้
ขนาดเขาขนาดเขามาใหม่เด้นี่
ไม่
เออมาไม่สิ
ซุมหมู่เก่าเป็นร้อยสองร้อยเฮ็ดจังไดเอาแฮ่งสิหลายบ่ซั่นเธอว่า
บ่ เอาเอายังสั่นแม่แม่ ให้แหล่เว้าซะ อันแหล่ลาออกเดี๋ยวว่าจ้า
ลาไปไหน
เอาแหล่สิมาสมัครใหม่แม่
โอ้มึงก็ยังรับบ่หมูไปแล้วนี่
เอามาสมัครใหม่ก็ได้ใหม่อีกที่แม่
ก็มันโลภแห้งเนาะ จะโลภหลายอันเก่าก็ใส่อยู่นั่น
เออ
อัน
ดี
อันเก่ามันก็สิขาดแล้วตัวแม่
ขาดเจ้าของก็ซื้อเอาไหม
เออ
เอ้
จอง
ยเนาะ
เออ
เออก็ซื้อเอาไหมตัวเพียเบิ่งดูกระเป๋า
เออ
กระเป๋านี่สำหรับรัดเอวตัวนั้นบ่
กระเป๋ารัดเอวหมู่นั่น
หมวกแม่เรียกไว้เลยได้สามใบนี่
เออ
บานี้อันนี้อันนี้กระเป๋ารัดเอวนี่กระเป๋าใส่เงินตัวนี้
กระเป๋าใส่เงินนั่นล่ะ
สำหรับแม่ค้าหรือเป็นผู้ใด
เออกระเป๋าหลายโพดพู้นน่ะเพิ่นบ่อึดเออ้
โอ สำหรับแม่ค้าเนาะ
แม่ค้าอันนี้เพิ่นร้านขายส่ง เออมันเลยหลายเออ
ร้านขายส่งของเลยหลาย
ของเลยหลายเยอะแยะมากมาย
งามหายงามขาด
เออ
เออ งาม งามงามงามสวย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 
เออ คักแน่
หมวกนี้เรียกได้แล้วสามใบแล้ว
เออ
ไอ้ย่าอย่าลืมพายกระเป๋าเจ้าของด้วย
เออไว้ซะก่อนเดี๋ยวสิพายอยู่ดอก
ผู้อื่นมาเรียกเขาไปดิพายกระเป๋าใบนั้นไปดิเอาเงินไปพร้อมดิ
บ่บ่พายดอกเออ
อันนี้อันนี้ถือว่าทนจีละ
ค่ะโทษค่ะ
ทนแมันวะเอ้าอีแหล่ไปใส่ล่ะ
เออ
นั่น
แม่แหล่เสีย
เอาเสียจังได
เสียใส่
มันมันไปหาเบิ่งอันนี่หรืออันลายๆนี่หรือสงสัยมันย่างหาถุงลายเอาบอกให้ไปเบิ่งถุงลายมันหายไปไสหั่นเนี่ย เอ้ย
เบอร์ดีมีสิบเอ็ดใบหนึ่ง
สิบเอ็ดใบนี่ติ
เออ
สิบเอ็ดก็เดี๋ยวสิบเอ็ดเท่าแล้ว
เออ เอาเบอร์สี่สิบแปดใส่จักร้อย
เอาเบอร์สี่สิบแปดใส่น้ำซะซั่น
สิบใบเนาะ
ครับ
จ้าแม่แม่หยังแม่แม่
<laughs> อีแหล่มันอยู่ไสล่ะหือ
จ้า
หาเบิ่งใต้นี่ มันอยู่ไส
เอา
ค้นหาดู
มันหายไปใส่
เราอยู่บ่
เจ้าอยู่นี่อยู่แต่ก็บ่เห็น
เอาบอกมัน
บ่บ่เห็นเราจะเราไปใส่ผู้แม่
บ่เห็น เว้ยมาสร้างว่าแท้
มันหยัง
เอา
เอ้า
แล้วว่าสิเสียงแม่ไหมแม่
จังบ่ย่านเพิ่นอยู่รถเหยียบคอเนาะ
เอารถมันยังมาแต่เหิงเลยนี่
ฉะนั้นเด้เราสิอยู่รถเหยียบคอ
กระเป๋าจะมาหลายแต่แม่อุ้ยไม่
เอา
มันสิแตกของเพิ่นเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวออกกัน
จะออกแจกแหลกก่อนไม่มี
โอ้
ใช้หมูน้อยบัญญาหมูน้อย
พูดละม้อยพูดน้อยๆแล้วก็ไปแล้วเอามาเข่าไว้เข่าว่าแท้
ว่าแหละทดสอบเบิ้งสันดอกว่ามันถุงมันใหญ่บ่หันนี่
เข้าไปรีจะว่าเฮียไหลไข่ย่อยว่าหาเอ้ย เอาเจ็บไปเพิ่นไหมล่ะฮะเนี่ย
แม่เตียงไว้ในองค์กับพ่อดอกแม่
แหละเจ็บเมียนี่เพิ่นแม่นั่นน่ะ
เอาโอ้ย
โอ้ย
เอาพ่อแม่ของเฮาตีนี่
ลี่ เอาบ่เหลียวของเฮาก็ไปแล้ว
โอ้
พวกกระโพดโพดเสะเดือก เล่นบักลี่เจ้ามัน โอ้
เอามานี่สิบอกวิธีเก็บ
จะเป็นบ่พ่อเนาะบ่ได้อ่ะ
มันเขา
โอ้ยโอ้ย
ใช่ไหมเนาะ
ครับคุณมันเขาอีเอา
โอ้
อืม
นั่นละ
แล้วก็พับให้เพิ่น
อืม
ไปไว้น้ำมูมันบัน
นั่นล่ะ เอามันมาเร็วแท้ล่ะเหรอ จิกลิกจอกหลอกอีหลีบ่ได้ โอ้ย
แหล่ล่องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
แต่ย่าหมูใดสิแล้วว่ามันบ่แตก
เขาให้เอาไปใส่สูตรมันบ่แม่นใส่คน
เอาแหล่ก็อยากหาเที่ยวแต่เสียงผัวเมียเฮียนเนาะ
<laughs> มันละอ่านใส่แต่แนวเดียวหาเอ้ย โอ้ย